แล้วก็มีคนถามมานะครับว่า ซื้อมาปลูกเนี่ยแต่อยากจะแบ่งให้มันเหลือแค่ 2-3 ใบเนี่ยจะปลูกได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู สมมุติมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันก็ขึ้นมา สวัสดีครับผมตั้มนะครับวันนี้นะครับผมจะมาถ่าย อัปเดตหญ้าไทเปนะครับที่อยู่สนามหน้าบ้านผมนะครับปลูกมาประมาณปีครึ่งแล้ว มีคนถามมาว่าถ่ายอัปเดตให้ดูหน่อยว่า ปลูกไปแล้วเนี่ย ปีกว่าปีครึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ปีครึ่งไม่เคยตัดเลยยิ่งตอนนี้หน้าฝนด้วยนะไม่เคยตัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ แล้วก็มันก็ยังขึ้นอยู่แบบไม่ต้องตัดนะครับแต่ว่าที่เห็นรอยแหว่งๆเนี่ย มันมาจากชายคาที่น้ำมันตกลงมานะครับมันก็เลยแหว่งๆอย่างนี้ แล้วที่บ้านผมมีปัญหาอย่างหนึ่ง แมวชอบมาขี้มาเยี่ยวพวกนี้ถ้าเจอเยี่ยวแมวขี้แมวเยี่ยวหมาอะไรอย่างเงี้ยตาย ผมคิดว่าหญ้าอื่นก็น่าจะเป็นนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันเนี้ยสงสัยตรงนี้อาจจะเยี่ยวเยอะหน่อยหรือลายไปนู่นเลยอันนี้ก็แค่น้อยหน่อยอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ คือข้อดีนะปีครึ่งเนี่ยยังไม่เคยตัดหญ้าเลยถ้าเป็นหน้าฝนนะเป็นหญ้าอื่นนะจากประสบการณ์นะโอ้โหตัดบ่อยมากแล้วมันก็เหนื่อยไงเพราะว่าโมกเนี่ยแทบจะตัดทุกเดือนเลยแต่ว่าหญ้าไม่ต้องตัด มันก็จะขึ้นตรงที่เราปูทางเดินเนี่ยแบบนี้บ้างนะครับแต่ว่า พอเดินเตะๆไปทุกวันหรือว่าเดินออกมันออกมาหากินอะไรไม่ได้มันก็จะขาดของมันไปเองแบบนี้ นะครับ ใช่แล้วมันก็ สะดวกสบายนะ แล้วก็มีคนถามมานะครับว่า ซื้อมาปลูกเนี่ยแต่อยากจะแบ่งให้มันเหลือแค่ 2-3 ใบเนี่ยจะปลูกได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู สมมุติมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ดึงออก เนี่ย เวลาเราฉีกเราหักใช่ป่ะเวลาเราปลูกก็ปลูกแบบนี้ ถามว่า 2-3 ใบปลูกได้ไหมคือแบบนี้ใช่ไหม เนี่ย แบบนี้ใช่ไหม เนี่ย ผมบอกเลยครับปลูกได้เพราะว่า มันมีราก แล้ว จากประสบการณ์นะครับนี่ จากประสบการณ์นะ ตอนปลูกทางนี้นะปลูกทางนี้นะ ปลูกนี้นะผมก็ใส่เยอะ เยอะเหมือนกันโอ้ยมีเยอะ นี่ใส่ปลูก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 โอ้ยเนี่ยกลัวไม่ขึ้นแต่พอเริ่มไล่ไปทางนู้น โซนนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ประมาณนี้มาเนี่ย3 ใบ 2 ใบทางนั้นนะ เนี่ยเป็นไง ผ่านมาปีกว่ามันก็ขึ้นเต็มเหมือนเดิมเห็นไหมครับ แต่ว่าตรงที่มันอยู่ใต้ต้นโมกเนี่ยโมกมันบังเนี่ยไม่โดนแดดเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะขึ้นน้อยหน่อย แล้วแถวนี้นะไม่ใช่ว่าปลูก2ใบ3ใบแบบนี้นะแล้วปลูก ทีๆนะไม่นะห่างด้วย ทั้งห่าง ทั้งห่างทั้งน้อย ผมเคยแค่2ใบอะ ถ้าเป็นยอดเนี่ยถ้าเป็นยอดนะ ยอดอะ บางที มันมีแค่แบบ อย่างเงี้ยเนี่ยมันหักมามันเนี่ยใบเดียวอะ ก็ยังปลูกจะถามว่ารอดหมดไหมไม่ แต่รอดไหมรอด แค่นี้ก็มีเนี่ย แต่ว่าของผมก็ยังเหลือเยอะเลยตอนนี้ ทิ้งอะตัดทิ้งเนี่ยก็โยนทิ้งไปนะครับ ก็ สำหรับผมนะ ปลูกแล้วปัญหาอย่างเดียวที่เกิดขึ้นคือหญ้าขึ้นแบบนี้ เนี่ย หญ้าขึ้น แบบเนี้ย คือวันว่างๆวันอาทิตย์วันอะไรเงี้ยผมก็จะมาถอนไปเรื่อยๆวันหนึ่ง ถอนไปแบบแป๊บๆวันละชั่วโมงนึงวัชพืชมันขึ้นแบบเนี้ย บางประเภทถ้าเป็นแห้วหมูอะครับ หญ้ามันไม่ตาย เห็นไหมมันขึ้นมาเนี่ย ตัวหญ้าไทเปเราไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย หญ้าที่เป็นกอๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันขึ้นอย่างเงี้ย พยายามดึงออกนะครับเพราะว่าเห็นไหม ตรงที่มันขึ้นอัดแน่นอะ หญ้าไทเปที่อยู่ข้างล่างมันอะไม่ได้แดด มันแหว่งไปเลยเนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ยแหว่งไปเลย ก็พยายามกำจัด วัชพืชอื่นๆออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมปลูกตอนแรกนะซื้อมาเนี่ยปลูกได้เฉพาะหน้าบ้านฝั่งนี้ แล้วมันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มันเลยขึ้นมาบนที่ปลูกเนี่ยผมก็จะ ดึงมา แล้วเอาไปปลูกฝั่งนู้น ฝั่งนี้นะครับ เอาแบบนี้มาปลูกก็คือปลูกจนเต็มแล้วฝั่งนี้ปลูกมายังไม่ถึงปี เพราะว่า มันรอฝั่งนู้นขึ้นก่อนแล้วเอามาปลูกทางนี้ทางนี้ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ แต่ทางเนี้ย หญ้าแห้วหมูมันยังเยอะอยู่เพราะว่ามันปลูกทีหลังเรายังไม่ค่อยได้ถอนมัน หญ้ามันขึ้นอยู่แต่ถอนไปเรื่อยๆก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็นี่เลย อุปสรรคสำคัญปัญหาสำคัญของหญ้าไทเปของผมก็คือ ขี้แมว พอมันขี้มันเยี่ยวมันจะมาขี้ที่เดิมซ้ำที่เดิมใช่ป่ะ มันก็จะเป็นวงเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราเอาพริกไทยเอาอะไรมาโรยไว้ตรงนี้มันไม่ขี้มันก็ย้ายไปขี้ตรงอื่นซึ่ง ผมก็ช่างมันเราเลี้ยงมันเนาะแล้วก็ปล่อยมันไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็คือ พอมันเริ่มนั่นมันก็ขึ้นของมันเอง เมื่อก่อนมันก็เคยโบไปทั่วเลยนะ มันก็ขึ้นกลับขึ้นมาใหม่ได้หรือว่าช่วงเรามีเยอะๆแบบนี้ก็เอามาปลูก ซึ่งความจริงแล้วใครที่อยากจะขยายพันธุ์เองเนี้ยก็คือปลูกไว้หย่อมนึง แล้วพอมันขึ้นมาแบบนี้ใช่ปะ เราก็เอาไปปลูกตรงอื่นได้เป็นพันธุ์ได้ เป็นแม่พันธุ์ได้ตรงเนี้ยเห็นไหมตรงนี้มันอยู่ในร่มผมก็เอาแบบนี้มาปลูก เพราะว่ามันตายง่ายครับแล้วเราเหยียบมันทุกวันด้วยมันจะตายง่าย ก็เอามาปลูกเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันแบบเนี้ย สำหรับใครนะครับที่มีงบไม่มากนะครับซื้อมาตอนแรกก็ซื้อมาน้อยๆก่อนเดี๋ยวมันจะขยายแผ่ของมันไปเยอะแยะเนี่ยอย่างของผมที่มันขึ้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยตายแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะขึ้นมามันพอมันไม่มีอาหารตรงนี้มันก็สลัดตัวเองออกไปไอ้ที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็ไปขยายพันธุ์ต่อได้อันที่มันขึ้นมันจะขึ้นผนังเนี่ยมันจะขึ้นประมาณเท่านี้แหละมันไม่ขึ้นไปสูงกว่านี้แหละ จากสังเกตนะครับเนี่ยมันก็จะเลื้อยของมันไปเรื่อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ก็เอาไปปลูกใหม่ได้นะครับก็เอาไปปลูกตรงที่อื่นได้เราอาจจะซื้อมาปลูกเป็นหย่อมๆเพื่อ เอาไว้ทำขยายพันธุ์ก่อนพอมันติดนะ แป๊บเดียวเราก็ขยายพันธุ์มันต่อได้เลยเป็นลดคอสลงได้อีกถ้าไม่รีบนะถ้าไม่รีบก็ทำอย่างนั้นได้แต่ว่าถ้ารีบก็จัดเต็มไปเลยปลูกให้ทั่วไปเลย แต่ว่าปลูกแรกๆต้องรดน้ำบ่อยๆหน่อยปลูกหน้าฝนก็จะดีหน่อยแล้วก็อ๋อมีคนเคยถามมาอีกอย่างนึงคือเรื่องที่มัน เป็นเหมือน เชื้อรา มดกินรากเป็นอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะผมก็มีเกิดขึ้นเหมือนกันตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมครับมันจะเป็นสีน้ำตาลเป็นอะไรเงี้ย แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมันเคยเป็นตรงอื่นมาก่อนแล้วมันก็หายแล้วมันก็ ขึ้นของมันเอง แค่นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าปัญหาของผมอาจจะเป็นตรงแมวเยอะกว่าไอ้ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองนะครับ แล้วก็หญ้าไทเปนะครับเวลาอยู่ในร่มนะ มันก็สามารถขึ้นไปถึงใต้ต้นไม้ได้เลยนะแบบนี้เนี่ยตรงนี้ร่มเลยเห็นไหม มันขึ้นมาถึงต้นไม้นี่เลยแต่มันไม่ได้เลื้อยขึ้นต้นไม้นะมันก็คุมรอบไปเลยอะไรเงี้ย เห็นไหมแล้วมันก็จะสวย หญ้าบางประเภทนะถ้าเจอรากต้นไม้เจออะไรเงี้ยมันแหว่งไงมันแหว่งหายไปเลยแต่อันเนี้ยไม่เป็น ผมชอบเนี่ยอีกอย่างนึงเป็นสิ่งที่ผมชอบคือมันสามารถขึ้นคุมแบบ เนี้ยได้เลยเนี่ย คืออยากให้มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าหญ้าบาง ประเภทอ่ะมัน ไปเจอรากของต้นไม้ใหญ่ใช่ป่ะมันสู้ไม่ไหวมันก็ ไม่ขึ้นไงแต่อันนี้มันขึ้นได้ ก็เลย เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มาเจอตอนที่ปลูกแล้วนี่แหละถึงรู้ว่าอ๋อมันขึ้นอย่างนี้ได้ด้วยเว้ย ก็เลยคิดว่า เลือกถูก ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตคราวหน้ามาถ่ายให้ดูใหม่แล้วกัน ไปแล้ว